ใช่ไหมคะ ซึ่งความเป็นเจ้าของหรือ ownership เนี่ย ในในณ status ที่เราเป็นอาจารย์นักวิจัยเนี่ย ก็คือเราเป็นผู้ประดิษฐ์ เป็น inventor แต่เจ้าของเนี่ยหรือ owner ถือความเป็น ownership อันนี้ก็คือจุฬาเท่านั้น นะคะซึ่งก็คือถ้าเกิดมีมีกับบริษัทก็จะเป็นในนามบริษัทใช่ไหมคะ
มหิดลมหิดลเขาไล่ฟ้องอาจารย์นะฮะแต่ก่อนมหิดลหน่วยงานไอ้เนี้ยหน่วยงานทรัพย์สินปัญญาของมหิดลเนี่ยยังไม่เข้มแข็งเท่าไหร่อาจารย์หลายๆท่านก็ไปจดกันเอง จดผ่านบริษัทบ้างจดอะไรบ้างกันเองเนี่ยแต่มันเช็คได้ ถ้าเป็นบุคลากรของของมหาวิทยาลัยแล้วไปเป็นไปเป็น owner patent เนี่ยมหาวิทยาลัยก็ ขอคืนหมด คือฟ้องได้หมด เพราะตามพรบสิทธิบัตรเนี่ยถ้าเราเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยเป็นข้าราชการเนี่ยเจ้าของสิทธิบัตรต้องเป็นหน่วยงาน องค์กร ก็คือเป็นเป็นเป็นตัวมหาวิทยาลัย คือคือจากประสบการณ์ที่ร่วมกับอาจารย์สิริพรของคณะวิศวะหลายๆเรื่องมาก็คือเรื่องงานวิจัยร่วมนะครับส่วนนี้ก็จะหรือ ทำกับบริษัทใหญ่ๆ ก็จะมีเงื่อนไขว่าเขาจะขอเป็นเจ้าของเป็นอะไรบ้าง ซึ่งเนี่ยก็ ก็ให้ให้มหาวิทยาลัยคุยจะง่ายกว่าอาจารย์เพราะว่าเราก็มี เราเคยเคยเคยดีลกันหลายรอบกับพวกบริษัทใหญ่ๆแล้วนะครับ ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะอ้างว่ามันเป็น template ของเขา เป็นกฎเกณฑ์ของบริษัท ที่เขาต้องอย่างนี้อย่างนี้มา เนี่ยคือเขาจะอ้าง policy บริษัทก่อนเช่นบริษัทให้ทุนวิจัยบริษัทต้องเป็นเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญาแต่เพียงผู้เดียวอันเนี้ยอันเนี้ยจะเจอกันประจำ นะ
ขอขออนุญาตนิดนึงนะครับเผอิญในแง่ของคอมผมก็ยังมองไม่ค่อยออกนะครับแต่ถ้าผมผมมีคำถามนี้ครับว่าถ้าสมมุติว่าผมได้ได้ติดต่อกับหน่วยงานสักหน่วยงานหนึ่งนะครับแล้วก็เขาอยากให้เราเข้าไป วิจัยข้อมูลอะไรบางอย่างวิเคราะห์อะไรบางอย่างนะครับการทำตรงนี้เนี่ย ถ้าเราทำเนี่ยเราเราจะต้องมีการพัฒนาอัลกอริทึมอะไรบางอย่าง นะครับแต่เพื่อเพื่อวิเคราะห์ตรงนั้นแต่ว่าผลจากตรงนี้เนี่ยเราสามเราเรามีลู่ทางในการที่จะ หารายได้ จากตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเข้าข่ายสิ่งที่ทำที่ที่ที่ว่าไหมครับ
อันที่หนึ่งฮะต้องดูสัญญาจ้างที่ บริษัทที่จะจ้างอาจารย์เข้าไปวิเคราะห์เนี่ย ว่าไออาจารย์ที่ต้องเขียนอัลกอริทึมขึ้นมาให้เขาใช่ไหมครับในการทำงานเนี่ย ลิขสิทธิ์เป็นของใคร เป็นของผู้ว่าจ้างหรือเป็นของของอาจารย์เขาต้องการแค่ output อย่างเดียวหรือต้องการเป็นเจ้าของตัว ตัวอัลกอริทึมของอาจารย์ด้วยต้องดูดูสัญญาจ้าง ที่เขียนตรงนั้นด้วยว่าอาจารย์จะสามารถเอาอัลกอริทึมเนี่ยไปใช้กับบริษัทอื่นได้หรือเปล่า นะซึ่งเนี่ยมีมูลค่านะผมบอกว่ามีมูลค่าทำได้
คือในในแง่ที่จะไปหารายได้เนี่ยเป็นเป็นแค่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเป็นแค่การบริการเนี่ยครับผมเพราะว่ามันเป็นมันเป็นซอฟต์แวร์ที่สมมุติเราทำซอฟต์แวร์เสร็จขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
เขาแคร์เรื่อง output เรื่องการ service อย่างนี้อย่างนี้ใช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 ้ได้ครับเข้าข่ายเลยเอายกตัวอย่างซอฟต์แวร์อย่างเช่นการแปลงตัวภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษตามราชบัณฑิตที่ของอาจารย์ท่านอาจารย์วิโรจน์ศิษย์เก่าวิศวะคอมเนี่ยฮะนะอย่างนั้นเนี่ยสร้างรายได้ได้ คืออาจารย์ก็โพสต์ในเว็บให้ใช้ฟรี สมัยก่อน ดาวน์โหลดใช้ฟรีใครไปใช้ฟรีพอดีผมไปเห็นเข้าผมก็บอกเอ๊ะพี่วิโรจน์อย่างนี้ อาจารย์จะให้ใช้ฟรีก็ไม่เป็นไรแต่กรณีที่บริษัทไหนเอาของอาจารย์ไปใช้ก็น่าเสียตังค์หน่อยนะ คือถ้าใช้ for commercial เนี่ยน่าเสียตังค์อาจารย์โอเค โอเคปุ๊บเราก็เพิ่มไปเพิ่ม clause ในนั้นว่า ในเว็บที่อาจารย์ขึ้นอยู่แล้วให้ไปดาวน์โหลดฟรีๆเนี่ยขึ้นว่าถ้าเอาไปใช้เพื่อประโยชน์เชิงพาณิชย์ให้ติดต่อสถาบันทรัพย์สินทางปัญญา license ละแสนเดียวเราคิดให้เขาเนี่ย งั้นตอนนี้ได้ไปห้าหกแสนแล้วนะฮะ คือขึ้นเว็บเฉยๆเนี่ยคือแบบมือจากที่อาจารย์ไม่เคยได้รายได้เอ่อโพสต์ไว้สองปีแล้วแค่ขึ้น clause คำเดียวพวกที่เอาตัวนี้ไปไปอัลกอริทึมใช่ไหมเอาตัวนี้แปลงก็ไปใส่ในในไอผลิตภัณฑ์เขา product เขาเขายินดีจ่ายอยู่แล้วฮะ คิดตังค์ไม่ยากขอจะมันง่ายๆไม่ต้องมาขออนุญาตขออนุญาตยุ่งยากแล้วก็ทำเป็น template license agreement ไว้ นะฮะ แบบติดต่อวันเดียวก็เอาไปใช้ได้จ่ายแล้วก็แสนนึงก็จบไป อันนี้เป็นตัวอย่างที่พวก Open Source ที่เราจะให้คนใช้นะฮะ Individual use ไม่เป็นไร Commercial เมื่อไหร่ขอมา ให้เป็น service ใช่ไหมครับอาจารย์ที่อาจารย์พูดถึง service ที่มัน repeatable โดยใช้อย่างนั้น ก็ก็ มันก็ต้องไป license กับบริษัทที่จะไปคนทำ service นะ service นี้จำเป็นต้องทำโดยอาจารย์ไหมหรือว่าให้ไป third party ใครก็ได้ที่ที่มีซอฟต์แวร์ของอาจารย์อาจารย์ถ้าอย่างนั้นจริงอาจารย์ก็ license ตัวเทคนิคตัวนี้ ไปให้กับบริษัท ที่จะเป็นผู้ให้บริการ Service Provider ใช่อาจารย์ก็แบ่งเป็น revenue sharing กันหรือไปอะไรไปกัน ครับ ส่วนรูปแบบก็เน้นเป็น revenue sharing ครับ
อาจารย์ขอถามเกี่ยวกับเรื่องสัญญานะคะ ถ้าเผื่อในกรณีที่ product เนี่ยเป็นของบริษัทนะคะ แล้วทีนี้ในสัญญาเขาก็เขียนว่าทรัพย์สินเนี่ย ยังไงก็ต้องเป็นของบริษัท อย่างเงี้ยค่ะ เรายอมได้ไหมคะ ซึ่งซึ่งทางเคยสอบถามหัวหน้าโครงการเขาก็บอกว่าอันเนี้ยมัน product เป็นของบริษัทอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องให้เขา เราแค่เป็นผู้เข้าไปวิเคราะห์หรือดูนิดหน่อยแค่นั้นเองเนี่ยค่ะ
งานว่าไองานเราเป็นรับจ้างทดสอบหรือเป็นแค่วิเคราะห์ งานเราไม่ได้สร้างองค์ความรู้ใหม่ ถ้าอย่างนั้นจริงทรัพย์สินก็ต้องเป็นของเขาเนี่ยคือเราคงไม่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เขาเพราะหน้าที่เราคือวิเคราะห์ ใช่ไหมฮะเราไม่ได้คือ keyword คือเราได้ประดิษฐ์อะไรหรือเปล่า ไอตัวทรัพย์สินคือเรา invent อะไรมาหรือเปล่าถ้าไม่ได้ invent เลยเป็นแค่ analyze อย่างเดียวมันก็ไม่เกิดองค์ความรู้ใหม่ นะ
ขอถามนิดนึงครับว่าพอดีมีประสบการณ์จากตอนที่ไปจดสิทธิบัตรของที่แคนาดาครับ คือพอดีงานผมตอนนั้นได้ทำสารใหม่ขึ้นมา แล้วบังเอิญว่าทำได้ดีแล้วก็ได้ไปจดสิทธิบัตรแต่ว่าขณะที่คำขอเรื่องจดสิทธิบัตรเนี่ยบังเอิญไปไปเจอตัวหนึ่งที่เขามีอยู่แล้ว แล้วก็จดสิทธิบัตรไปแล้วคือตัวนั้นก็ตกไป แต่บังเอิญอีกตัวหนึ่งที่ที่หลายตัวที่จดแล้วเนี่ยเอ่อคือเขาไม่ได้จดในเรื่องที่ว่าทำในแอปพลิเคชันที่เราต้องการใช้ตรงนั้นนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าในเมืองไทยผมไม่แน่ใจจะน่าจะเหมือนกันหรือเปล่าครับว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้พอดีกำลังจะทำเหมือนกันอีกกรณีถึงว่าเออ ทำสารตัวใหม่ขึ้นมา แต่ว่าบังเอิญไปเจอว่ามีเขาขายอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันตัวนั้น ก็คือประคำถามเป็นว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าขอจด ในสิ่งที่ว่าเราใช้อีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกันเลย
ความเป็นส่วนตัวผมว่าไม่ได้นะ
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
จริงๆแต่ผมความเป็นส่วนไม่ได้เพราะว่า สิทธิบัตรจะคุ้มครอง product หรือ process ไม่ได้คุ้มครอง application สมมติเราบอกว่าไอไอสารเราเนี่ยที่เราทำขึ้นมามันเหมือนคนอื่นแต่เราเราบอกว่าเราจะไปใช้เรื่องอื่นซึ่งคุณไม่ได้จดไว้ อย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มครองสิทธิบัตรเราแต่ถามว่าเราใช้ได้ไหมใช้ได้ คือเราอาจจะไม่ละเมิดสิทธิบัตรตัวนั้น แต่เราไม่เป็นเจ้าของสิทธิบัตรใหม่ไม่ได้ พอพอนึกออกไหมฮะ
ก็คือเราก็เอาไปใช้ไปจะอย่างเช่นเอ่ออ่าสมมติสารตัวนี้เขาบอกว่าเขาเขาทำขึ้นมาอันนี้ไว้ล้างรถแต่เอาไปเราไปล้างห้องน้ำเนี่ยเราก็ไปใช้ไป แต่ว่าจดทำอะไรไม่ได้แล้วมันก็ไม่ได้ไปละเมิดของส่วนเขา
ถามว่าถ้าสมมุติว่าเราโอเคสารชนิดเดียวกันแต่กระบวนการผลิตมันต่าง เราจดในแง่ของกระบวนการผลิตได้ไหมคะก็คือ มันอาจจะไม่เหมือนกันอ๋อ
อาจารย์เขาไปสกัดสารจากธรรมชาติ แต่มันก็มีจดสิทธิบัตรอยู่แล้วคือสาร synthesis พวกสารสังเคราะห์ขึ้นมา ซึ่งเป็นสารสารเดียวกันเนี่ยยูเจนอลเนี่ยผมไม่แน่ใจพวกน้ำน้ำมันกานพลู น้ำมันกานพลูมีแบบจากธรรมชาติกับแบบจากสังเคราะห์ขึ้นมาสิทธิบัตรเดิมเนี่ยคือจากสังเคราะห์ เขามีอยู่แล้วแต่อาจารย์เนี่ยเขาเป็น process ของสกัดจากธรรมชาติ เนี่ยแล้วก็แล้วก็ดีเบตกันคือว่าทางทางนู้นบอกเอ๊ะมันมีนี้อยู่แล้วแล้วก็ defend กลับไปคือผู้ทดสอบรอบแรกก็บอกว่าเฮ้ยไอสารยูเจนอลเนี่ยมันมีใช้รู้กันอยู่แล้วว่าใช้เป็นยาสลบได้ เนี่ยเราก็เคลมว่าเราเราคุ้มครอง process สกัดจากธรรมชาติ ซึ่งตัวนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ก็จะได้ ถึงแม้แอปพลิเคชันเหมือนกันด้วยนะฮะ แต่ตัวที่มาเราเรา process มันคนละอย่างกัน
ถ้าสมมุติว่ามันมีลักษณะที่ว่าแบบสมมุติเราคิดสูตรขึ้นมา แล้วเราขบวนการด้วยเราควรจะจดแยกกันไหมหรือว่าทำให้มันเป็นเหมือนกับเพื่อผลิตสารเนี้ยต้องมีขบวนการนี้และมีองค์ประกอบอย่างนี้
จดแยกได้ฮะ
เราเราควรจะทำรวมหรือแยกคะ
เป็นทั้ง process แล้วก็มีสิ่งประดิษฐ์ออกมาด้วย
เพราะว่าตอนเขียนก็เคยเขียนเหมือนกันนะคะพอเขียนแล้วมันก็จะงงว่าตกลงเนี่ยอันนี้คือเราต้องการจะไปทาง
ที่ที่ที่เคย
process หรือเราต้องการเพราะมันต้อง process มันก็มีองค์ประกอบที่ต้องระบุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมคือว่าถ้ามันแอปพลิเคชันในกลุ่มเดียวกันเนี่ยก็จดรวมกัน แต่เราคิดว่าถ้า process นี้มันไปกระจายแอปพลิเคชันหลากหลายก็ก็อีกเรื่องหนึ่งก็อาจจะแยก
อ่ะโทษนะคะอาจารย์อย่างกรณีของท่านอาจารย์วิโรจน์นี่ไม่เกี่ยวกับ patent เลยใช่ไหมคะ อ๋อ
เส้นไปแล้วของเราเนี่ยไม่มี patent เลยเพราะส่วนไม่มี
ค่ะ
patent แต่ว่าอย่างที่บอกมันก็มันก็เป็นซอฟต์แวร์
แต่แต่มันก็อ๋อ
อ่าของอาจารย์ถ้าอาจารย์เหรียญก็ก็ทำเป็นซอฟต์แวร์ขายได้ ใช่ไหมฮะ อย่างงานผมเองที่ทำงานของอาจารย์สืบสกุล ที่ทำเรื่อง image processing เนี่ยเราก็ license เอา งั้นถ้าบริษัทไปผลิตตัวนี้คือเป็นเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในฮาร์ดแวร์ ถ้าอาจารย์ถ้าบริษัทที่ขายฮาร์ดแวร์ได้หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นก็ต้องจ่ายคืนมา หนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนบาทต่อชิ้นอย่างเงี้ยขายฮาร์ดแวร์หนึ่งชิ้นก็จ่ายให้เราคืนมาหนึ่งแสนบาทนี่เป็นค่า royalty เราก็ license ไปกับบริษัท บริษัทก็ไปขายฮาร์ดแวร์ได้เท่าไหร่ซึ่งมีซอฟต์แวร์อยู่ข้างใน ก็ต้องจ่ายเราคืนมา ต่อต่อ unit ที่ผลิต
อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะการขายเทคโนโลยี
ซอฟต์แวร์ครับคือเราเรียกเทคโนโลยี licensing
ก็คือเทคโนโลยี licensing
ผมไม่ได้ patent นะมันเป็นเทคโนโลยีเป็น
ค่ะ
know how licensing
ค่ะค่ะค่ะ ซึ่งทางนี้ก็คือจะจะจะเจรจาเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นครั้งหรือว่าจะเป็นไอ้
เพราะซอฟต์แวร์เป็นเทคโนโลยี
revenue sharing อย่างที่อาจารย์ว่าอะค่ะ
อย่างเรื่องของ recognition ไอ้ text ไอ้ text to speech ที่ของท่านอาจารย์ทางอักษรศาสตร์ อาจารย์สุดา นะเราก็ license ให้กับ Nuance Nuance บริษัท listed ในใน NASDAQ นะเขาก็ทำเอาของเรา bundle เข้าไปอยู่กับอยู่กับตัวภาษาอื่น เพราะเวลาเขา license ทีก็ license หลายภาษา อย่างเงี้ยเราก็คิดค่า royalty กันคิด upfront ก่อน กี่ล้านก็ว่าไปเสร็จแล้วก็ถ้าเกิด Nuance มีใครมาซื้อ Nuance ตรงนี้เช่นแต่ก่อนนั้นมี Nokia ซื้อซอฟต์แวร์ Nuance ไปเขาก็ต้องจ่ายค่า royalty ให้เราด้วยอย่างเงี้ยคือไปผูกกับตัว product ที่ออก เพราะของเรา bundle ไปหลายๆภาษาเนี่ยของเราเป็นแค่หนึ่งใน วันหนึ่งในหลายๆตัวที่อยู่นั้นแล้ว Nuance ก็เป็นขายซอฟต์แวร์เขาไม่ได้ไปขาย end product ของเขาของเขาเป็น license ต่ออีก ใช่ไหมฮะมันก็งั้นระบบการ royalty ก็ต้องคุยกันนะฮะ
คิดว่าคน
ของอะไรมันขายได้เป็นเทคโนโลยีเนี่ยมาคุยเลย อาจารย์ไม่ต้องมาห่วงว่าจดสิทธิบัตรได้ไม่ได้คือ keyword คือมันมีประโยชน์หรือเปล่า อาจารย์ identify ว่ามีประโยชน์ได้มันเรามาคุยที่สถาบัน นะอยู่ชั้นสิบสองไปง่ายๆนะ เดี๋ยวมาเลี้ยงกาแฟกาแฟอร่อย <laughs> ออกไม่เป็นไรคืออาจารย์แค่ขอบอกว่าเออของอาจารย์เนี่ยเทคโนโลยีมันมันมีดีทำทำนี้แต่อาจารย์ยังนึก business ไม่ออกไม่เคลียร์เงี้ยไม่เป็นไรมาคุยสถาบันเดี๋ยวให้ให้ staff ช่วยช่วยลองไปทำ market research ดูว่าเป็นยังไง เรามีเจ้าที่พัฒนาธุรกิจอยู่สามคนก็เดี๋ยวให้เขา assign งานไปได้ ให้ไปช่วยหาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างเงี้ย คณะวิศวะเราผมปัญหาน้อยเพราะวิศวะเราส่วนใหญ่ใกล้คุ้นเคยอุตสาหกรรม นะปัญหาที่เยอะในพวกไม่ใช่ปัญหาที่เรียกว่าที่ไม่รู้เยอะพวกวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยรู้ว่าคือไม่สนิทอุตสาหกรรมเท่าไหร่ เขาก็สนิทเยอะเลยนี่ <laughs> เติมมาทีหลังก็ได้ครับอีเมลมาก็ได้ฮะหรือโทรศัพท์ไปก็ได้ครับคือไม่ไม่เติมเป็นวันนี้ก็ได้
ค่ะอาจารย์เสรุมีอะไรไหมคะ งั้นงั้นวันนี้ก็ก็ คงกระชับกระชับนะคะก็เป็น ข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็คิดว่าอาจารย์คงได้ประเด็นแล้วก็ความรู้นะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรในเคสพิเศษหรือกรณีเฉพาะต่อไปก็เรียนถามท่านผอ.ได้นะคะหรือว่าจะถามส่งมาที่ดิฉันก่อนก็ได้แต่ส่วนมากดิฉันก็จะตอบไม่ได้หรอกนะคะ <laughs> ก็จะเรียนรู้จากเคสพวกอาจารย์นี่แหละค่ะนะคะก็ขอบคุณอาจารย์วิษณุนะคะในฐานะ เป็นผู้อำนวยการสถาบันทรัพย์สินทางปัญญาแห่งจุฬาที่ได้มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ